สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ AM15DIY วันนี้มาแนะนำวิธีติดตั้ง soundbar กับกำแพง นะครับเผื่อเพื่อนๆสมาชิกอยากจะติดตั้งกับกำแพง นะครับ เพราะว่าบางพื้นที่มันไม่อำนวยที่จะวางกับ พื้น นะครับ ก็มาเก็บด้านบนกำแพง นะครับ ขั้นตอน มันจะมีคู่มืออยู่ นะครับ soundbar ตัวนี้เป็นของมี่เสี่ยวมี่นะครับขนาด 30 วัตต์ ความยาวนะครับจากจุด A ถึงจุด B 72 เซนจุด9นะครับ เราก็ เตรียมตลับเมตรนะครับ มีตลับเมตร มี ระดับน้ำนะครับ แล้วก็สว่านกระแทกนะครับ เพื่อเจาะรู อันนี้ ก็จะมีปุ๊กแถมมาให้เป็นเบอร์ 7 นะครับ พร้อมน็อต อันนี้ก็จะเป็นดอกสว่านเจาะ เบอร์ 7 นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรา เตรียมนะครับ ตลับเมตรกลางมาก่อน แล้วก็ขีดตำแหน่งไว้ ขนาด 72.9 นะครับเซนติเมตร ขั้นตอนต่อไป นะครับ แต่ถ้าเรามีเหล็กหรือว่า ไม้ฟุต ไม้เหล็กฟุตนะครับ ก็ สามารถมาทาบแล้วก็ตั้งระดับน้ำได้เลย แต่นี้กรณีที่เรามีแค่ตลับเมตร นะครับ แล้วก็ติดตั้งคนเดียว ก็ mark ไว้ก่อน 72.9 นะครับ แล้วก็ทำการวัดนะครับ อันนี้ทีวีจะอยู่ด้านบน นะครับ ประมาณนี้เราก็วัดจากจุด A นะครับ ขีดเป็นเส้นตรงมาก่อน นะครับ นี่ขีดเป็นเส้นตรงลงมาก่อน นะครับ อันนี้จุด B นะครับ ก็คือเอาตลับเมตรกลางไปก่อน นะครับ จากจุด A นะครับ อันนี้ มายังจุด B ให้ได้ 72.9 นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็ทำการขีดเส้นลงมานิดนึง นะครับ อันนี้เปื้อนก็ไม่เป็นไร เราลบได้ ขีดเส้นตรงลงมานะครับ จุด A จุด B ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราทำการ นะครับ ตั้ง soundbar ของเราขึ้นมา แบบนี้ นะครับ ตั้ง soundbar ของเราขึ้นมา แล้วก็ทำการวางระดับน้ำ นะครับ ให้ได้ขนาดนะครับ ให้ได้กึ่งกลาง นะครับ จากนั้น ให้เรามาดู นะครับ ว่าเส้นตรงที่เราขีดลงมาเนี่ยมันถึงตรงไหน เราก็ทำการเช่น นี่ผมแป๊บหนึ่งฮะ ผมยกให้ตัว soundbar เราทับเส้นนิดหนึ่ง นะครับ ส่วนดูไม่ต้องไปดูมันนะครับ เราก็ทำการขีด วางดินสอให้ขนานกับตัวนี้แล้วก็ขีดไป นะครับ เพียงเท่านี้ อีกฝั่งหนึ่งจุด A เหมือนกัน นะครับ วางดินสอให้ขนานกับตัว soundbar แล้วก็ขีดเป็นให้เป็นเครื่องหมายบวก นะครับ แล้วก็อย่าลืม ตรงนี้ให้ได้ระดับน้ำด้วยนะครับ เราก็จะได้จุดศูนย์กลาง ของตัวที่เราจะติดตั้ง soundbar นะครับตำแหน่ง เราจะเอาสูงจากทีวี นะครับ เราจะเอาสูงจากพื้นเท่าไหร่หรือว่าจะต่ำกว่าทีวีเท่าไหร่เราก็มาดูกันตรงนี้นะครับเห็นไหม เราก็เจาะตรงรูเลยอันนี้ นะครับเราก็เจาะตรงนี้เลย หรือตรงนี้ก็ได้เพิ่มมากี่เซนกี่เซนนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเจาะแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับอีกจุดหนึ่ง ฝั่งนู้นเป็นหมายเลข2อันนี้หมายเลข1นะครับ เป็นอันเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราติดตั้งปุ๊กลงไป นี่ก็ทุบไปเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งฝั่ง B เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะครับมันจะมี ชุดโฟมนี้มาให้นะครับ นี้ นะครับ เราก็ทำการอัดลงไปด้วย นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวรอดูนะครับ เพื่ออะไรนะครับพอเวลาเราจะสวมแบบนี้ นะครับให้มันมีแรง ตัวนี้แรงอัดนะครับ พอเวลาเราเสียบเข้าไปนะครับประกอบกับตัว soundbar มันจะมีแรงอัดให้มันแน่นขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวขอขันแป๊บหนึ่ง มันจะมีแผ่นกาวนะครับจริงๆก็ใส่ นี้ได้เลยนะครับ แกะแผ่นกาวมานะครับ แล้วก็ติดไปเลย ประมาณแนวตั้งก็ได้แนวนอนก็ได้นะครับ โอเค อีกอันหนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งนะครับมันจะมีรูนะครับเราก็เล็งไปเลยนะครับ เรียบร้อย โอเคหลังจากนั้นเราก็ทำการขันจุด A นะครับ ให้ชิดเลยนะครับ ให้น็อตชิดกับตัวแผ่นโฟมเลยนะครับ โอเคอีกอันหนึ่งจุด B ให้ชิดเลยนะครับอันนี้ให้ชิดกัน นะครับของตัวน็อตกับตัว แผ่นโฟมตัวนี้ นะครับ ฝั่งนี้ด้วยให้ชิดเลย โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำการติดตั้ง สวมตัว soundbar ลงไป นะครับ ก็ทำการนะครับนี่มันจะมีหัวตรงนี้ หัวใหญ่นะครับสำหรับสวมไปก่อนแล้วก็ดันลง นะครับสวมไปก่อน อันนี้ต้อง อาศัยช่วง คลำไปก่อนนะครับ ได้แล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง บนไปแล้วนะ
ถ่ายแล้ว
โอเคอันนี้นะครับตัวน็อตมันจะเอียงมานิดหนึ่งเราเจออุปสรรคนิดหนึ่ง ก็ทำการเคาะนิดหนึ่ง นะครับเคาะให้เข้ามา โอเค พอเวลาเราสวมไปมันจะ นิดหนึ่งนะครับ ได้แล้วนะครับก็ทำการกดลงนะครับแล้วก็ดันลง ก็ เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการติดตั้ง soundbar นะครับอันนี้ กดลงนะครับแล้วก็ ดันเข้าไปก่อนดันตรงๆไปก่อนนะครับแล้วก็ทำการกดลงนะครับก็เป็นอันเรียบร้อย จากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อกับตัวทีวีได้เลยผ่านบลูทูธนะครับอันนี้ก็ปลั๊ก สายไฟแต่ถ้าไม่มีบลูทูธนะครับเราก็ใช้สายตัวนี้นะครับ หรือว่าใช้เป็นสาย AUX ก็ได้ นะครับโอเคนะครับถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้สวัสดีครับ